สวัสดีคุณผู้ชมครับในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับผลพิษกันนั่นเองนะครับผมนะล่าสุดเนี่ยแอดมินป่าวประกาศมันไม่ใช่สิมันไม่ได้ใช่ว่าป่าวประกาศนะครับผมแต่มันเป็นเพียงแค่ คำพูดที่หลุดออกมานะครับผมแต่ว่าผลพิษนั้นจะถูกปรับและ rework นั่นเองนะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยมีหลายๆผลด้วยกันที่ถูกปรับเข้ามายกตัวอย่างเช่นผลมังกรเป็นต้นนะครับและในอนาคตครับเขาบอกว่าจะมีถึง2ผลด้วยกันที่จะถูกปรับเข้ามานั่นก็คือผลพิษและผล control นั่นเองนะครับและอย่างที่บอกครับในคลิปวิดีโอนี้เราไม่ได้พูดลมๆแล้งๆนะครับเรามีหลักฐานชัดเจนอ้างอิงมาจากแอดมินเลยนะครับผมเดี๋ยวเป็นยังไงไปฟังกันดูเลยครับ
You might go for it, but you always wanted a Venom rework. I think Venom would be a dope rework as well.
และแน่นอนครับเสียงที่ได้ยินเนี่ยก็คือเสียงแอดมินจริงๆไม่ใช่ตัวแสดงแทนอย่างแน่นอนทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับแอดมินว่าจะอัปเดตเมื่อไหร่นะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นผล control ไหมหรือจะเป็นผลพิษไหมนะครับผมนะที่บอกว่าจะปรับเนี่ยมันจะมาเมื่อไหร่กันแน่นะครับขณะผลมังกรนะครับผมนะที่บอกว่าจะมีการปรับเนี่ยรอไปแล้ว1ปีนะครับผมนะฮะผลพิษอาจจะ2ปีไหมนะครับผมนะถ้ารอนานขนาดนั้นจะเล่น map อะไรกันดีล่ะทีนี้และทุกคนล่ะคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันหน่อยละกันนะครับผมนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับน้องๆ